อ่า
ได้ยินเสียงไหมคะ
ส่งเสียงให้หน่อยส่งเสียงด้วยเสียงดีเนาะ
ได้ยินเสียงไหม นี่ ทักทายพี่หนูแหม่มกันเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงพี่หนูแหม่มกันไหมคะทุกคน
เหมือนคล้ายๆเรามาแบบว่าแม่ลูกผูกจิตเฟอรี่วิทผูกใจบุตรหลานนะ
ช่วยคอมเมนต์ หนูชอบคำว่าแพรรี่กับแมรี่
เออเออ
หนูเพิ่งรู้ว่าพี่หนูแหม่มชื่อแมรี่จริงเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่พี่หนุ่มเกิดอยู่ในชุมชนที่เป็นคาทอลิกทั้งหมด
ค่ะ
ทุกคนคือในนั้นแบบ 99.99 เป็นคาทอลิกเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีชื่อภาษาอังกฤษและชื่อนักบุญ
ค่ะ อ๋อ
ของพี่ดูแบบมาจะชื่อภาษาอังกฤษว่าแมรี่
แมรี่เหมือนแม่ ไม่ใช่ Merry Christmas นี่คนละอย่างกัน
แต่ว่าอู้อยากชวนไป
ยังไงครับพี่หนูแหม่ม
อยากชวนไปวันหลังไปรีวิว Merry Christmas หมู่บ้านดิฉันได้ไหมอ่ะ
ที่พี่หนูแหม่มอยู่นะคะ
ใช่ ทุกคริสต์มาสนะจะจัดไฟแบบเรียกว่าถมไฟทั้งบ้านเลยจริงๆจริงๆคุณอยู่ดาวอังคารคุณก็เห็นบ้านคุณแม่
ไฟเข้า สวยมากใช่ไหมคะ
จริงๆสวยมากเพราะทุกคนประดับไฟเพื่อต้อนรับวันคริสต์มาสใช่
เทศกาลวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่
ใครที่เกิดแถวสกลนะจะรู้อันเนี้ยเราเป็นสาวสกลเด้อ
พี่หนูแหม่มมานะคะ
เป็นสาวสกลคุณเป็นสาวที่ไหนคะ
แต่นั้นคุณแม่ต้องว่าวอีสานได้
โอ้ยว้าวได้
อ้าวจริงเหรอคะทำไมโทนคุณแม่ไม่
ขำแล้วหนึ่ง
แล้ว ทำไมโทนคุณแม่ไม่ดูไปทางอีสานเลย
ไม่ ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเนาะเป็นคนสกลนครค่ะเป็นเกิดอยู่ที่
ไม่เหมือนเลยค่ะ อืมโดยกำเนิดเลยครับคุณแม่
โดยกำเนิดเลยค่ะแล้ว
เพิ่งรู้นะคะ
ใช่
จริง
ตายแล้วทำไมอ่ะคุณไปอยู่ไหนมา
ต้องเรียกอะไร ไม่รู้จริงๆค่ะ
คุณไปอยู่ไหนมาคุณไม่รู้ว่าฉันเป็นสาวสกล
เอาแบบพูดเหมือนแบบเป็นคาทอลิกหนูก็ไปนู้นแล้วไปนึกว่าคุณแม่มาจากยุโรป
อ่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นคาทอลิก
อาจะบอกให้ว่าชาวคาทอลิกชุมชนคาทอลิกที่อยู่ในสกลนคร
ค่ะ ค่ะ
จะเป็น บ้านเขาเรียกว่าตำบลท่าแร่ท่าแร่
อ๋อท่าแร่ค่ะท่าแร่
ท่าแร่เนี่ยจะโด่งดังหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เป็นรากเหง้าของพวกเราก็คือเป็นชุมชนคาทอลิกค่ะใช่
อ๋อนี่คือความรู้เลยค่ะความรู้เลยถ้ามีโอกาสหนูขอไปเที่ยวบ้านคุณแม่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ยินดีต้อนรับ
หมู่บ้านคาทอลิก
ควรเหมาะไปช่วงคริสต์มาส
อืม
คุณ
นี่ความรู้ใหม่และใครแบบที่ไม่รู้จักพี่หนูแหม่มมาก่อนเนี่ยจะไม่รู้ว่า พี่หนูแหม่มเนี่ยนอกจากจะเป็นคาทอลิกแล้วพี่หนูแหม่มยังแอบมี moment ที่ เคยปฏิบัติธรรมในทางพุทธด้วยอะไรที่พูดที่แม่เล่าให้ฟัง
ใช่ ใช่ที่เล่าให้ฟังใช่ใช่คนเรามันก็ต้องลองหลายอย่าง
นั่นแหละ ใช่ค่ะเอาแบบ
นะ
mix and match อะไรที่มันแต่ว่าหนูเชื่อว่าลึกๆก็คือแบบ
mix and match อะไร
ทุกศาสนามันจะมีคำสอนอยู่อันนึงหัวใจคำสอนอันนึงที่ไม่ว่าศาสนาไหนก็มีเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
อย่างที่แม่พูดเรื่องความรักเรื่องอะไรอ่ะหนูว่า
อืมอืมอืม
คริสต์กับพุทธเนี่ย เด่นๆเรื่องคำสอนก็คือการสอนให้เรามีความรักต่อคนอื่นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะแม่
ดูอบอุ่นนะนวลนวลนวลนะละมุนละมุน
ชอบ ชอบ ดูนวลนวลนี่หมาย
ละมุนละมุน
นวลนวลนี่หมายถึงหน้าที่แต่งให้วันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว แฟนคลับของแพรรี่ชอบแพรรี่ใน moment นี้ไหมคะวันนี้มีไข่มุกด้วยนะคะบอกก่อน
นี่นะคะ
เขาบอก
ตายแล้วมี
เขาบอกสร้อย
แม่
ไข่มุก
มุกสวยมากค่ะ
ไม่คือตั้งใจใส่สร้อยไข่มุกอันนี้จากปากกาเซียขออนุญาตแอบ tie-in นิดเดียวจากปากกาเซียสีนี้เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับ
ได้เลยได้เลย
eye cream ของคุณแม่
ลิง โอ้ย
<laughs> คือ eye cream ของเอว่าของคุณแม่
เอ วาเอวา ค่ะ
มันสีม่วงละมุนหนูก็เอ้าถ้าสีม่วงละมุนหนูก็มีไข่มุกละมุนมาเหมือนกัน
เป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้านมากค่ะ
ใช่ค่ะหนูทำการบ้านมาดีค่ะแม่
เอ้ยตายแล้วเข้ากันเข้ากันจริงๆเข้ากัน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 แล้วมุกกำลังอินด้วยคุณขา
เข้ากันไหม มันดูละมุนนี่ มาทั้งเซตเลยแม่ทั้งแหวนทั้งสร้อย
แหวนเหมือนมากันหมดเลยนะ
ค่ะแม่
สวยสวยค่ะ
แม่อยากได้สักเซตไหมคะ
นางเอามาปล่อยด้วยหอบมาเป็นกระเป๋าเลยอ่ะนางเอามาปล่อยด้วยอ่ะตกลงจะทำอาชีพอะไรบ้างช่วงนี้
อ่า
ชอบอาชีพไหนที่สุด
จริง
เริ่มมาแล้วกำลังคิดเอางี้ดีกว่าเราโครงสร้างของเราจากนี้ไปเราวางตัวเองไว้เป็นยังไง
ค่ะแม่ คงก็ต้องมาทางแบบค้าขายเนาะหนูรู้สึกว่าหนูควรมาทางนี้แล้วแหละเพราะว่า
อืมอืม
ทุกวันนี้อย่าว่าแต่ว่าหนูทำอะไรอย่างหนูโพสต์ชุดหนูเนี่ยไม่เคยซ้ำกันสักวัน
อืมอืม
เมื่อวานหนูไปซื้อเสื้อผ้าหนูบอกว่าจะซื้อ2ตัวแต่ปรากฏหนูได้มา10ชุด <laughs> ชัยชาญแบกมา ชุดประมาณ10โลใช่ไหมชัยชาญ <laughs> คือถุงมา
เออเออ
หนูถ่ายเสื้อผ้าลงก็มีคนบอกว่าขายเสื้อผ้าเถอะแพรรี่
คนอยากซื้อของเรา
อยากซื้อเสื้อผ้า
เฮ้ยเด็ดอ่ะ
แล้วหนูก็ไม่บอกสักทีมีคนพยายามไปซื้อที่ไหนหนูก็ไม่บอกเพราะหนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้จ้างหนูหนูก็ไม่อยากแต่มีคนแบบเชียร์ให้หนูขายเสื้อผ้าไม่ว่าหนูรอดไหมถ้าหนูขายเสื้อผ้า
เฮ้ย เออ เออเออ หนู รอดหนูชอบสไตล์ไหนเล่าก่อน
หนูแบบไปได้เรื่อยเลยตอนนี้มันอยู่ ในช่วงของการพยายามค้นหาตัวเองว่าตัวเองเหมาะกับลุคไหนแบบไหนเสื้อผ้า
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้อาจจะเห็นแบบแพรรี่ในลุคที่แบบเปลี่ยนไปบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่แม่ชอบชุดไทย
เปลี่ยนไปบ่อยๆค่ะ ค่ะโดยประมาณ ชุดไทยก็ได้
และแม่ชอบชุดราตรี ลาตายไม่เอานะลาตายไม่เอาลาตายไม่เอานะฮะเอาแต่ราตรี
ลาตายลา ลาตายลาป่วยพักก่อนนะคะเอาลาตรีแต่มีคนชมเยอะว่าชุดที่หนูใส่ไปรายการแม่วันนั้นนะคะ
เอาราตรี โต๊ะหนูแหม่ม
โต๊ะหนูแหม่มอะค่ะสวยจริงๆชอบค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าคนจะสวยไม่ต้องใส่ชุดแพงก็ได้
แล้วหนูชอบไหมล่ะ เอ้ยอันนั้นเช่ามาจ้ะเช่ามาเอ้ยแฟนคลับให้มา
เพราะว่า ใช่ค่ะอันนั้นซื้อแม่อันนั้นซื้อค่ะอันนั้นซื้อมาชุดเดทแดง
ใช่ไหม อันนั้นซื้อเลยเหรออ๋อซื้อแถวนั้น ซื้อแถวบ้านซื้อแถวบ้าน
ค่ะ
มีแบบนี้อีกกี่ชุดมันเริ่มเรียกเพื่อนมันมาหรือยังเธอ
เริ่มแล้ว
มาอยู่กับฉันแล้วเธอ
ล่าสุดโพสต์รูปลงในเพจเป็นรูปตู้เสื้อผ้า
เอออืม อืม
จากที่มันเคยอยู่ในห้องนอนตอนนี้มันลามไปห้องครัว
อืม อืม
<laughs> มันเริ่มลามไปในห้องครัว
เออ
จากมีสองตู้คิดว่าเอาอยู่แน่นอนตู้เสื้อผ้าสองตู้ยังไงก็เอาอยู่เพราะเราเป็นคนแบบเสื้อผ้าคงไม่เยอะแต่ว่านี่คือสึกมายังไม่ถึงปีตู้เสื้อผ้าไปสี่แล้วค่ะ
เออ เออเออเออ อืม เฮ้ยแต่เพิ่งหนูเพิ่งมาเล่นแฟชั่นเมื่อไม่กี่เดือนนี้ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละแม่
แต่ว่าหนูก็ซื้อไว้เลยนะ
ไม่รู้ว่าเสื้อผ้ามันมาจากไหน
มาจากไหนเออเห็นไหมคนเราชอบ
หนูเชื่อแล้วที่แม่พูดในรายการวันนั้นว่าอะไรนะเดี๋ยวมันตามมาอะไรนะ
ว่า เดี๋ยวมันจะตามกันมาเดี๋ยวมันจะตามกันมามันเรียกกันมันเรียกกัน
ทำไมมันตามมาเยอะจังล่ะคะแม่ แต่เห็นแอบเห็นแม่ไลฟ์ขายเสื้อผ้าอยู่หนูว่าจะไป
เออ
F อยู่ยังไงคะ
อันนั้นน่ะมันเป็นเสื้อผ้าในรายการผู้หญิงทำมาหากิน
อ๋อค่ะ
รู้ไหมว่าเราทำมาทั้งหมด3ปีเนี่ยมันทั้งหมด800กว่าตอนเกือบ900ตอน
โอ้
1ตอนเนี่ยเราใช้เสื้อผ้า4ชุด
สี่ชุดนะแม่
คนละชุดใช่ไหม4 ชุดเอา4ชุดคูณ900เนี่ยทั้งหมดกี่ชุดกี่
ค่ะค่ะ หนูจะเป็นนางงามถือป้ายให้แม่ค่ะ
เออนี่วันนั้นใส่มงกับแม่มาดามแพมสวยสวย
อืม มาดามแพม อันนั้นคือแบบ ไปในธีมMUT เลยค่ะแม่มีผม
ชอบลุคนั้นไหมชอบลุคนั้นไหม
ก็ชอบแม่แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากเป็นผู้หญิงไปเลยอ่ะ มัน
ไม่สิเราก็ไม่ได้ไปผ่าไปแปลงแต่หมายถึงว่าแต่งเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ชอบ
หญิงไปชอบเนาะชอบเออ
ชอบชอบ มันเป็นการอะไรบางอย่างแม่มาดามแพมใช้คำว่าเติมเต็มแต่หนูไม่รู้ว่ามันเติมเกินไปหรือเปล่า <laughs> หนูว่า มันไม่ได้แค่เติมเต็มแม่
มันเกินเหรอ
มันเติมเกิน
เออเออ
มันเป็นการเติมเกินไปเพราะว่าผมก็คือผมแบบเซ็ตแบบมาดามแพม
เออ
ผมไม่มาดามแพมไม่พอหน้ามาดามแพมชุดมาดามแพมนะคะก็ต้องบอกว่า
เขาบอกว่าคนไหนแต่ง
เหมือนมาดามแพม
เราก็จะเหมือนคนแต่งนั่นแหละ ไม่จริงเฮ้ยคนละเถียงบอกไม่จริงช่างเราบอกไม่จริงละช่างเราจริง
เหมือน เหมือนเกินเดี๋ยวแกกลับมาดูย้อนหลังฝากเหมือนแม่มาดามแพมว่าเลิกแต่งหน้าคนอื่นให้เหมือนตัวเอง
เหมือนเกิน โอ้ยอยากส่งลิปสติกแล้วก็อยากส่ง eye cream ไปให้มาดามแพมลองใช้จังเลยอ่ะส่งไปให้ได้ไหม
ส่งเลยแม่ส่งเลย
เนาะเนาะ มาดามแพมขาดูอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวแกดูค่ะแกชอบกลับมาดูย้อนหลัง
ถ้ามาดามแพมดูอยู่นะ add ไลน์นี้เลยเดี๋ยวเราเอ้ยไม่เรา inbox แม่ไปดีกว่า inbox แม่ไปดีกว่าแล้วก็เราส่งของไปให้แม่ใช้เนาะ
จะให้แม่ add ไลน์
แม่ขาส่ง eye cream ไปให้ใช้คิดตังค์ไหมคะอุ้ย
ไม่คิดค่ะ
คิดตังค์ไหมคะ
ส่งขายแต่ที่อาหลับอย่าลืมส่งไปขายที่ลุงหลับด้วยนะคะ
กวนตีนมากเลย เอาไปเลยสบู่หนึ่งก้อน
ขอบคุณค่ะพี่อะไรคะ พี่สมอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยกี่ก้อนแล้วเนี่ย กี่ก้อนแล้วเนี่ยเป็นต้นทุนเลยนะ
แม่คะกำไรแม่ไม่เหลือแล้วค่ะวันนี้เพราะแม่แจกกระจุยกระจายมาอ่ะใครที่คอมเมนต์เมื่อกี้อะค่ะว่าส่งขายแต่ที่อาหลับ
สมนึกเหรอ
อย่าลืมส่ง
สมนึกวัฒนาค่ะ
พี่สมนึกวัฒนา
add ไลน์ไปเลยครับ
ทักไลน์ค่ะ
นะคะ
ทักไลน์ add เลยค่ะ
น้องเปิดมือถือน้องให้หน่อยสิลูก
ใช้แล้วจะสวยเหมือนแพรรี่ไหมคะ
สวยสิคะ แต่ฉ่ำมงแบบเธอต้องบอกว่าใช้แล้วต้องสวยแบบพี่หนุ่มแหม่ม
ชามง เออชามงชามง
พี่หนุ่มแหม่มตัวจริงสวยมากเธอเห็นในกล้องอย่างนี้
จริงเหรอ
จริงๆหนูนึกว่าแม่สักประมาณสักแค่สัก
40
เพิ่งเลข 4
อืม
เอาจริงนะแม่
40
ต้องการอะไรบอกมาอีแพรรี่
ตอนเป็นพระอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าเขาไม่โกหกแต่พอออกจากวงการนั้นแล้วเราเชื่อได้ไหมอ่ะ
แม่หนูไม่โกหก หนูไม่โกหกแม่จริง
เออเออ
ได้ทุกอย่างที่เหมือนมาดามแพมยกเว้นได้ผัวมาดามแพมค่ะ
ผัวเขาดีใช่ไหมมีแต่คนพูด
ผัวงานดี
ตัวจริงหล่อแล้ว
ผัวเขา taste ดี
คุณผู้ชมคะพอบอกว่าผัวเขาหล่อไหมไม่ใช่แค่เราสองคนฮือฮานะนี่เพื่อนข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านโรงงานข้างๆก็ฮือฮานะคะ
เนอะ นางชวนหนูไปนอนบ้านนางอยู่หนูก็เลยคิดในใจเสร็จแน่
เออ นางชวนไปเหรอ
ไม่ได้แต่งหน้าเสร็จนะ
นางชวนไป
มีลูกเพจถามว่าแปลงราคาเท่าไหร่คะแปลงอันไหน
เออ
ไหน
ล่ะคะ
ไหน
แปลงอันไหนคะ
ฉันขายแปลงแต่เมื่อไหร่
ไหน ไหนตาดีขนาดขายแปลงไหนแปลงคะ
ไหนอยากรู้ก็ใครแปลงวะ
ไหนวะใครแปลง
ไหน แปลงอะไร
แม่ขายแปลงด้วยเหรอหนูเพิ่งรู้
แปลงอะไรอ่ะ
แปลงอะไร
คุณโมโม่ค่ะถามว่าแปลงเท่าไหร่คะแปลงราคา
ไหนครับ
โมโม่โมโม่ดูอะไรอยู่อ่ะ
แป้งหรือเปล่า
อ๋อแปลง
อ๋อ
อันนี้คือตาไม่ดีแล้วค่ะไม่ใช่ลูกค้าแล้วค่ะ เนี่ยมีคนบอกพี่หนูแหม่มสวยสาวจริงๆค่ะ
ใช่แล้ว เขาบอกว่าใช่ค่ะ สวยเหมือนคนถือป้ายไหมคะ
ดู
แต่งได้สวยมากค่ะวันนี้เขาอยากชมหนูว่าหนูแต่งหน้าได้สวยมากวันนี้
ต้องขอบคุณคุณแม่ค่ะแม่เลยนะฮะ
แม่ตุ๊ก
ต้องขอบคุณแม่ตุ๊กค่ะแม่ตุ๊กแต่งหน้าให้แบบฉ่ำมงมากนะฮะ ลุคดี
ลุคดีลุคดีงานดีใช่ไหมเออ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 
งานดี ได้นะแม่
เราหมดไปสบู่กี่ก้อนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกชอบแม่แหม่มเฉยๆแต่พอรู้ว่าแม่แหม่มเปิด member ให้พี่บ๊อบเราเลยนักรักนางเลย
เอาไปเข้าอีก เพิ่มไฟ อะไรนะ
รู้ป่ะรู้เรื่องแม่ป่ะ
รู้เรื่องอะไรคะแม่เมาส์หน่อยเมาส์หน่อย
อ่านสิอ่านสิอ่านสิ
เมาส์หน่อยเมาส์หน่อย
อ่านสิ
บอกว่าตอนแรกชอบแม่แหม่มเฉยๆค่ะแต่พอ
แค่ชอบเฉยๆ
แม่แหม่มเปิด member ให้กับพี่บ๊อบเราเลยรักนางเลยอ่ะ
Member คืออะไรคะแม่
member คลับต่างๆผัวคุณแม่ชอบเที่ยวเล้า
แม่เมามากจริง แล้วแม่ก็
ไม่เคยรู้ใช่ไหม
ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยแม่
โห ถ้าเธอตอนเป็นพระเธอมาฟังฉันเธอต้องแบบโยมมานี่สิมานี่สิ
โยม
มาคุยกับพระส่วนตัวสิ
มาคุยกับอาตมาหน่อย
ส่วนตัวหน่อยเอ
ถามแม่เลยค่า member เท่าไหร่
ค่ะแม่
บางที่ก็ 80,000
แอบเมาส์กันกลางไลฟ์อย่างนี้เลยเหรอคะ
บางที่ก็ 80,000บางที่ก็100,000อะไรอย่างเงี้ยเออ เลยคุณแม่ก็เปิด member ให้
ค่ะแม่
เออ
แม่คือแม่อย่างนี้เลยแม่เปย์อย่างนี้เลย
ใช่ แม่พ่อแม่ถือว่าอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ให้คนอื่นใช้
แม่ แม่ผัวไม่เหมือนรถยนต์นะคะ
คุณแม่ก็นึกว่ามันตกรุ่นแล้วไง
แม่ผัวไม่ใช่เสื้อผ้านะแม่จะไปให้คนอื่นใช้คืออะไร
นึกว่ามันตกรุ่น อะไรที่เราไม่ได้ใช้ก็ให้คนอื่นใช้บ้างเงี้ยเออให้คนอื่นใช้บ้าง
พี่บ๊อบบี้คงจะดูอยู่นะคะ
เออผัวคุณแม่ชอบ
คุณเบลล่ากระเทยเคปะบอกว่าหัวโปกอารมณ์เกินหญิงในขณะนี้ต้องยกให้แพรรี่
ใครคะ
ใครเรียกหัวโปก
คุณเบล
ใครเรียก
อ่ะ
ล่า
ฉันเป็นหัวปอก
เขาชื่อคุณเบลล่ากระเท
แพรรี่โกรธแพรรี่โกรธแถมอะไร
ไม่กดไม่กด
ยค่ะ
แพรรี่โกรธให้อะไรแพรรี่โกรธให้อะไรเรียกหัวโปก
เอาลิปไปทาปากปะ ปากดีขนาดนี้นะคะ
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
คุณ เขาชื่อเบลล่ากระเทยเคปะค่ะ
อ่ะกระเทย
กระเทยไปเลยลูก
เอาลิปไปทาปากไป
เอาลิปไปทาปากเอาลิปไปทาปาก
นางกระเทย
ทักไลน์
ทักแชทไปอ่ะใครเมื่อกี้คือพี่อะไรนะคะแซวเล่นนะคะพี่เอาไปเถอะ แกงเก่งเอาลิปไปเหมาะพี่จะได้ปากแดงๆแซ่
คุณเบลล่าค่ะเบล
เราให้แดงดีกว่าเราให้
บๆเพราะ
ล่า
แดง
ว่ารู้สึกว่าจะเป็นคนปากแซ่บอยู่เอาเรื่องอยู่เอาไป
เออเอาเรื่องอยู่
คุณเบลล่าทักไลน์มานะคะไลน์แอด
แล้วหุบปากนะคะได้ลิปไปแล้วอะ หุบปากนะคะไม่งั้นเอาลิปคืน
โอ้นี่เขาบอกว่าแม่ไปเปิด member บาร์โฮสให้แพรรี่ด้วย
ของหนูต้องที่ไหนคะ หนูของหนูต้องไปที่ไหน
นี่คุณแม่วันนี้คุณแม่ผ่านที่หนึ่ง
ที่ไหนแม่
แม่กลับจากสุขุมวิทกลับจากคอกลับจากเอกมัย
เด็กนะ ค่ะ ค่ะแม่
มันมีอันหนึ่งมันชื่อหับ
หับ
แต่คุณแม่ก็ถามผัวแล้วนะบอกว่าอันนี้อะไรวะทำไมมันชื่อหับเขาบอกว่าเป็นบาร์โฮสไปไหม
ผู้ชายเหรอ ไม่ใช่เข้าไปผู้หญิงชะนีเต็มไม่เอาเลยค่ะแม่
เออใช่คนเที่ยวเป็นชะนี
โอ้ไม่เอาค่ะไม่เอาชะนีไม่เอาเลยชะนี
ไม่เอาอย่าไปเลยอย่าไปเลยเออ
หนูไม่ชอบชะนี
เอาแต่ว่าพวกเด็กๆที่เป็นแบบหนุ่มบริการเขาก็จะดูแลแต่เรานะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แต่ตาย
แม่คะช่วงนี้เข้าพรรษาค่ะหนูงดอยู่
เออโอเค
3 เดือน
โอเค
3 เดือนเข้าพรรษางดก่อน
ทำไมไม่กลับกันล่ะลูก ฮะ
กลับกันยังไงคะ
กลับกันคือเที่ยวในวันช่วงเข้าพรรษาเนี่ยให้สาสมใจ
แล้วก็งด
แล้วก็งดตอนที่ไม่เข้าพรรษา
ไม่ได้แม่และระยะเวลามันต่างกันเยอะค่ะ
9 เดือน
ถ้าออกพรรษาคือต้อง9 เดือนนะแม่
ถ้าอยู่ในพรรษาคือ
ถ้าอย่างนั้นก็คือหนูกลับไปบวชเถอะถ้า9 เดือนขนาดนั้น
อ๋อ เออจะกลับไปบวชไหม
ไม่บวชแล้ว ไม่เอาแล้วแม่พอแล้วพักถือว่า18 ปีได้ไปเรียนรู้อะไรที่คิดว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ได้แล้ว
อืม
นี่คือการเอามาใช้จริงแล้ว
อืม
หนูเคยพูดนะแม่เป็นพระอยู่ในแบบพระอยู่ในวัดก็จะเจออะไรที่มันไม่น่าพอใจอารมณ์ที่มันไม่น่าพอใจน้อยเพราะเวลาแม่อยู่ต่อหน้าพระแม่จะยังไง
อืม เออเราก็ไม่กล้า
เราก็ไม่กล้าเราก็จะปฏิบัติดีอ่อนน้อมไม่ได้อันนั้นก็พระก็จะเจอแต่อารมณ์ที่มันแบบดีๆแล้วก็คิด
ฟาดงวงฟาดงาไม่ได้ สวยงามแล้วสวยงามแล้ว
ค่ะแล้วก็พระก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะนั่นแหละมีธรรมะแล้วเพราะว่าไม่เจออะไรที่ไม่น่าพอใจ แต่เราสึกมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โลกนี้มันกว้างใหญ่และการจะรู้ว่าเรามีธรรมะจริงหรือไม่จริงก็ตอนที่เรามาใช้
อืม
เหมือนที่แม่มีปัญหากับแหม่มที่ท้องนั่นแหละค่ะ
คือคนไม่รู้ว่าแม่ดีกันแล้วนะ
เมา โอเคเอาดีแล้วเอาดีแล้ว
คนไม่รู้ว่าเราดีกันแล้วนะเออใช่แล้ว
เอาดีแล้วนะแม่ ขอโทษค่ะ
คนไม่ค่อยรู้
ไม่รู้อะไรครับแม่
คนไม่ค่อยรู้เพราะเราไม่ได้บอกกัน ใช่ใช่แล้วคนที่ทำให้ดีคือใครรู้ไหม
ใครแม่
คุณแม่ของน้องเอง
อ๋อ
และคุณแม่ก็เสียไปแล้วเพิ่งเสียใช่ใช่ใช่ ไม่ได้พูดถึงท่านเลย
ค่ะ
ใช่แต่จริงๆทุกเรื่องที่เกิดมาวิกฤตในชีวิตเราจะทำให้เรา คนที่แบบเราเชื่ออยู่อย่างคนที่มีบุญนะ
ค่ะแม่
ที่จะถูกธรรมะดูดเข้าไปในยามที่เราวิกฤต
ค่ะแม่
มีเหมือนถูกเยียวยาด้วยธรรมะนะในยามวิกฤตข้ามไปเรื่องตลกโปกฮาของเราเถอะ
มี
แม่
คุณละซีเรียส
ถ้าแม่พูดเยอะขนาดนี้แม่ต้องพาหนูเดินจงกรมแล้วนะคะ ดูแม่จะธรรมะธรรมโมกว่าหนูเยอะเลยค่ะ
แต่ดูสิฉันใส่เสื้อมาปิด
เขาบอก
เออ
คอ
แม่จะไปถือศีลที่ไหน
รัก
ถือศีลถือศีลว่ามา
คะแม่
คุณแม็กกี้บอกว่ารักแร้ดำกร้านนึกไม่ออกให้นึกถึงอดีตมหาเทวีเจ้าเมืองทิพย์ AAVA แก้ได้ไหมครับ
เอาอยู่ไหมแม่แบบนั้นเอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมแม่พูดมา
ให้กูคิดครีมใหม่เถอะถ้างั้นน่ะ กว่าจะได้ครีมนี้กูก็คิดมาตั้งนาน
หนู
แล้วจะไปเอาไปทาจักรแลดำมหาเทวีเจ้ากูก็ต้องคิดใหม่แล้ว
แม่หนูว่าหลายคนมีปัญหานะไม่ใช่แค่แบบพี่หญิงลีนะหลายมีไหมมีสูตรไหมหนูขอลอง
เหรอ
เอาอยู่อันนี้เอาอยู่ไหม ไม่อยู่เกินไปเกินไปโอเวอร์
ดูปากนะมันทารักแร้ไม่ได้ทามันทาใต้ตาไม่ได้ทาจักรแร้
เกินไปเอาพอเหมาะพอควรมึงถ้าดำขนาดนั้น repair ก็ไม่อยู่ repair ก็ไม่อยู่
คนเราเดี๋ยวนี้กวนตีนเยอะเนาะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ เออ
เนาะกวนตีนฮา
หน้าแพรรี่คือเต็มมาก
อย่า
love love นะคะขอบคุณค่ะ
ขายของหรือชวนคุยคะฮามาก
ขายของด้วยฟังธรรมะไปด้วย
เห็นไหม
เลิศนะ
หลายอย่างเพิ่งเข้ามาเพิ่งมาขอดู eye cream ค่ะแม่ก่อนเราจะไป
ค่ะ
อ่ะมาก่อนจากกันนะเดี๋ยวนุ่นบอกก่อนเนาะอันนี้เป็นความตั้งใจทำมากเลยทำขึ้นมาภายใต้ชื่อเอวาแล้วเป็นสำหรับครีม
ว่าขอดู
eye cream ต้องบอกเลยว่าให้เรียกอย่างนี้นะ filler eye cream หนูแหม่ม
ฟิลเลอร์ eye cream
filler eye cream หนูแหม่มคือทาได้รอบดวงตาทาได้ยับตรงไหนทาตรงนั้นเหมือนที่แพรรี่บอกยับตรงนี้ก็ทาตรงนี้แถวนี้ยับก็ทาแถวนี้เป็นร่องลึกก็ทาเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะช่วยเยียวยาในเรื่องของริ้วรอยรอยดำฝ้าไม่เกี่ยวนะฝ้าไม่เกี่ยวรอยดำใต้ตารอยยับบนหน้าผากถึงบอกว่ายับตรงไหนทาตรงนั้นเราใส่ทั้งหมดคือเป็นแบบพรีเมียมเกรดพรีเมียมเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปปไทด์สังเคราะห์จากหอยเต้าปูนอันนี้คือแบบต้องบอกเลยเป็นตัวช่วยเติมเต็มเป็นตัวที่ทำงานเหมือนฟิลเลอร์เหมือนกับโบท็อกซ์เป๊ะเลยและที่สำคัญทุกคนรู้ว่าสารสกัดจากใบบัวบกใช่ไหมเราใส่แบบครีมเพื่อชะลอไม่ให้เซลล์ต่างๆมันเสื่อมเร็วและอีกอันหนึ่งมันต้องฟื้นฟูด้วยฟื้นฟูเนี่ยเราใช้โสมเกาหลีทองคำ
ไปชาร์จ ไปชาร์จ ค่ะแม่
ไอ้พวกนี้คือขั้นเทพสูงสุดหมดเลยตั้งใจทำเราขายเนี่ยเราปล่อยขายเนี่ย 1,500 บาทไม่ขายถ้าคุณดูอยู่ตอนนี้
ไลน์นี้เลย
คุณไลฟ์นี้คุณกดแชร์นะตามที่แพรรี่บอกคุณกดแชร์แค่ครั้งเดียวแล้วคุณทำตามกติกาเดี๋ยวแพรรี่จะบอกคุณซื้อไปเลย450 บาทจ้า
นี่ นะคะอ่ะหนูช่วยแม่ขายใช่ไหมกติกาไม่ยุ่งยากเลยมึง
ใช่ กติกาหนูว่ามา
เลิกพักไม่ต้องมาแชร์10กลุ่ม100กลุ่มแชร์เยอะที่สุดแชร์จนเมื่อยมือมึงก็ไม่ได้มึงเชื่อกูอันนี้มึงแชร์แค่ครั้งเดียวแล้ว
อ๋อเคยมีด้วยเหรอมีคนแชร์เป็นกลุ่มร้อยเลยเหรอ
แม่ ก็มันแชร์กันเยอะเขาก็ไม่รู้จะให้ใครแต่นี่คือให้ทุกคนไง
เออเออเออ
อันนี้คือไม่ใช่เล่นเกมอะไรเลยแต่ขอแค่ว่าอ่ะ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยแชร์แค่1ครั้งและเปิดสาธารณะจากนั้นแคปหลักฐานการแชร์แล้วก็ทักไลน์
อืม
add เข้าไปที่ at นี่แหละค่ะ AAVA นี่ค่ะเอว่านี่แหละค่ะมีไลน์มี at ข้างหน้าด้วยนะคะนี่ตามนี้เลยค่ะหรือจะโทรไปอันนี้ก็ได้นะคะแล้วบอกว่าตามมาจากไลฟ์ของแพรรี่
อืม
นะคะจากปกตินะคะนี่ตัวนี้ค่ะ eye cream ตัวนี้นะคะจากปกติราคา 1,500 บาทวันนี้แม่หนูแหม่มใจดีมากไม่ขายและลดให้มากกว่า 50% เหลือแค่450 บาทซื้อไปหลอดนึงคิดว่าไหนๆมันก็มีโปรลดขนาดนี้แล้วอยากได้จากไลฟ์นี้อยากเอาไปลองให้มันได้ผลเลย3หลอดหรือเอาไปให้คนอื่นใช้ด้วยคนในครอบครัวคนรักให้แฟนได้ใช้ด้วยให้ลูกได้ใช้ด้วยก็โปร3หลอดไปเลยโคตรคุ้มจากราคา 4,500 บาทเหลือแค่990 บาทวันนี้ถึงเที่ยงพรุ่งนี้เท่านั้นเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เย้
ไปนะแม่ลาหรือยัง
ขอความกวนตีนสุดท้ายโอ้ยฉันขอมอบให้คนนี้
ใครคะแม่
ฉันขอบอกว่าแพรรี่เหมือนอุ๊บวิริยะค่ะ
แม่เอาจริงนะหนูอยากตบ FC แม่มากตบกันไหมคะ ตบไหมคะนัดมาค่ะลานเซ็นทรัลไหนคะอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นตบกันเถอะค่ะถ้าพูดอย่างนี้
คุณแม่ชอบคุณแม่ชอบ
คุณ
แม่
พลอยนวพัฒน์ค่ะ
คุณพลอยนวพัฒน์ค่ะ
พลอยคุณพลอยนวพันธ์คะดิฉันให้สบู่คุณไปเหลือก้อนสุดท้ายอีกหนึ่งก้อนไปเลยค่ะ
เอาตบมือ แม่ให้คนพันอย่างนี้เหรอคะ
ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ให้คนดีนะ
มีคนถามว่าให้แชร์แล้วใครเป็นเท้าครับ
ไปเหอะ
ไปเถอะไป
ไม่งั้นเราจะเสียของกันอีกเยอะ
คุณพัฒนิทัศน์
เราจะหมดอ่ะไปนะคะแม่ลาค่ะแม่ลาทุกคนค่ะไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
add ไลน์ไปนะคะ
น้องๆข้างหลังบ๊ายบายหน่อยได้ไหมลูกบ๊ายบายค่ะเออเห็นไหมก็บ๊ายบายแล้วก็ทำงานช่วยเราขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
at เอวาค่ะ at เอวาค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทายกดปิดค่ะขอบพระคุณค่ะ